ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้เจี๊ยบกะเดินทางมาถึงจังหวัดนครนายกแล้วเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะที่รับชมคลิปณตอนนี้ค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 ตอนนี้เจี๊ยบกะอยู่อ่าวัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะเมื่อกี้ก็ได้ไปสักการะขอพรเนาะค่ะเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะที่เห็นคลิปเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่มาเห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องคือพี่น้องสายบุญพี่น้องที่มีบุญสัมพันธ์กับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องบุญใดที่เฮ็ดมาเนาะค่ะหนุนดวงให้พี่น้องเนาะค่ะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เนาะค่ะแตกสามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะรัฐบาลเด้อพี่น้องบ่ว่าพี่น้องจะซื้อหวยใดๆก็ตามแต่ก็ขอให้เข้าขอให้โดนให้มีเงินกลับบ้านเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าสงกรานต์เฮาจำเป็นต้องใช้เงินหลายเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีโชคมีลาภก็ยังพอได้เติมน้ำมันกลับบ้านเนาะค่ะไปอ่ากราบพ่อกราบแม่เนาะค่ะไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเนาะค่ะที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ ก็บ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะนอกจากพาพี่พาน้องเนาะค่ะเบิ่งความสวยงามตามวัดวาอารามแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรตามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องผู้ใดที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่เจ้าย่านาคานาคีโดยเฉพาะลูกหลานสายญาณนาคราชเช่นเดียวกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องอยู่บ้านถ้าเห็นคลิปแล้วก็สามารถนำ อ่าธูปหรือว่าเลขธูปมาจุดตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันได้เนาะค่ะพี่น้องจงเชื่อจงศรัทธาในสิ่งที่เฮาศรัทธาค่ะเฮาศรัทธาอิหยังก็ตามแต่พี่น้องเกิดปาฏิหาริย์อยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะลูกหลานสายญาณนาคราชผู้ใดที่มีศรัทธาต่อองค์ท่านปู่แล้วก็องค์แม่ย่าเนาะค่ะบ่ว่าจะตระกูลใดก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง ศรัทธาค่ะศรัทธาปาฏิหาริย์มาแน่นอน ตัวเลขโชคลาภมันขึ้นอยู่กับนี่ ใจศรัทธาของเฮา ที่สำคัญก็คือบุญกุศลเนาะค่ะบุญกุศลบุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเฮาสร้างมาเฮาก็ได้มันบ่มีไผเฮ็ดแทนกันได้เนาะค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะเส้นทางที่เจี๊ยบจะ เดินทางไปอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็หลายสถานที่อยู่เนาะค่ะมื้อนี้ก็จะประมาณบ่ต่ำกว่าห้าหกวัดเนาะค่ะเว้าติดเว้าขัดแหน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเสร็จจากวัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะเจี๊ยบจะเดินทางไปวัดเขานางบวชเนาะค่ะเพราะว่างวด งวดที่แล้วเนาะค่ะได้โชคลาภจากท่านแม่อรพิมเนาะค่ะท่านแม่อรพิมเนาะค่ะอยู่อ่าบนยอดเขาเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นให้โชคให้ลาภมาเนาะค่ะสามเก้าสามหกเนาะค่ะตามสัจจาวาจาเนาะค่ะถ้ามีโชคมีลาภเจี๊ยบจะกลับไปสร้างไปเฮ็ดซอยเนาะค่ะเงินที่ได้จากโชคลาภเจี๊ยบกะ นอกเหนือจากให้พ่อให้แม่หรือว่าซื้อข้าวซื้อน้ำกินก็นำไปทำบุญล่ะพี่น้องอืม บ่ได้เก็บอิหยังมากมายดอกถูกเลขมาข้อยเฮ็ดบุญเกินครึ่งอยู่แล้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของเงินถูกเลขนี่ถือว่าปกติของข้อยแต่ข้อยหั้นเฮ็ดเกินครึ่งเพราะว่าข้อยมีจิตใจที่แบบศรัทธาต่อ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่าศรัทธาในคำเว้าในสัจจะที่เฮาลั่นออกไปเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาผู้ใดถ้าอยากซื้อเลขซื้อเบอร์ให้ถูกให้แม่นเนาะค่ะพี่น้องนี่ สัจจะวาจาที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนที่นับถือท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชเนาะค่ะ กายะวาจาจิตตังเนาะค่ะท่องอยู่คู่มื้อค่ะ สัจจะผู้ใดรักษารักษาสัจจะได้นี่ถืกแน่นอนค่ะเลข คนเล่นคนกินเนาะค่ะ ภาษาบ้านเฮาถ้ามักเล่นมักกินก็ต้องรักษาสัจจะแล้วก็ความซื่อสัตย์เนาะค่ะพี่น้อง ซื่อสัตย์ซื่อตรงนำคนเฮามักเล่นมักกินน่ะ ไปไสก็พ้อแต่งูเว้ย ข้างหลังเจี๊ยบเนาะค่ะ ก็จะเป็นทางเชื่อมขึ้นไปตรงโบสถ์เนาะค่ะพี่น้อง เชื่อว่าเป็นทางขึ้นทางลงของท่านปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ อยู่บนยอดอันนั้น อ่า ยอด มันจะเป็นอันเจดีย์หรืออิหยังอยู่ข้างบนเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ยอดโบสถ์ยอดอิหยังยอดเขามันเชื่อมกันได้เบิดเลยเนี่ย ทางนี่ถ้ำมันเป็นถ้ำขึ้นไป มุดขึ้นไป มันเป็นความเชื่อไผมันเนาะค่ะ เชื่อว่าเป็นทางขึ้นทางลงของท่านปู่นาคราช ผู้ใดที่บ่มีแรงขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าขึ้นเขาบ่ไหวเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบสูงชันเนาะค่ะพี่น้องก็มาตั้งจิตอธิษฐานอยู่ข้างล่างตรงนี้ได้เนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็อาจจะเป็นมากับพ่อกับแม่ตายายเพิ่นขึ้นบ่ไหวก็พาเพิ่นมาอธิษฐานจิตหม้องนี้เนาะค่ะพี่น้อง สองสถานที่ที่เจี๊ยบจะไปขอโชคขอลาภก็วัดเลขธรรมกิจเนาะค่ะย้ำอีกรอบเนาะค่ะ วัดเลขธรรมกิจแล้วก็วัดเขานางบวชแล้วก็ตามสถานที่ต่างๆ ที่มีบุญสัมพันธ์แต่หลักๆจะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องบ่มีเลขบ่มีหยังให้ดอกพี่น้องคู่มื้อนี้พาทำบุญสร้างบารมี ถ้ามีความเชื่อความศรัทธาก็นำธูปนำตัวเลขมาจุดอยู่เรือนมันก็ได้คือกันพี่น้อง ตั้งจิตอธิษฐานไว้ค่ะ ถ้าเฮาถูกเลขเฮาสิไปทำบุญหม้องหั้นหม้องนี้เทวดาเพิ่นรับรู้เพิ่นเห็นอยู่แล้วค่ะ ผู้เพิ่นอยู่ข้างบนน่ะ อืม เทวดาผู้เพิ่นอยู่ข้างบนน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นอยู่แล้วค่ะ เฮาคิดดีทำดี เฮาได้ดีแน่นอนพี่น้อง ถึงจะบ่ร่ำรวยคือคนอื่นเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าเฮากะพอมีพอกินแน่นอนค่ะ ถ้าเฮาเป็นคนแบบรักษาศีลเนาะค่ะพี่น้อง อืม ไปไสก็มีโชคมีลาภอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจะเว้าหยังกับพี่กับน้องเนาะค่ะ นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุบุญ บางคนก็รอเอาตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบบ่ได้มาให้ตัวเลขโชคลาภคือแต่กี้เนาะค่ะพี่น้อง ให้ไปบ่ถูกเจี๊ยบก็ย้านเจี๊ยบเป็นกรรม เจี๊ยบก็เลยบ่ให้ก็เลยแบบเฮ็ดคลิปอ่าพาทำบุญอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องก็แล้วแต่วาระโอกาสนั่นล่ะพี่น้อง แต่บ่ได้มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับตัวเลขอีก มาไตร่ตรองแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่อ่าได้ตระเวนทำบุญตามสถานที่ต่างๆ ได้ไปกราบได้ไปสนทนาธรรมกับครูบาอาจารย์ตามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาคิดดีแล้วเนาะค่ะพี่น้องการให้หวยบางเทื่อมันก็จะพาพี่พาน้องงมงายเนาะค่ะก็พาพี่พาน้องอ่าตระเวนทำบุญตั้งจิตอธิษฐานดีกว่าเนาะค่ะ ให้มันขึ้นอยู่กับผลบุญแล้วก็กรรมของแต่ละคนดีกว่าเนาะค่ะ คนเฮาบ่สามารถไป ยุ่งกรรมผู้อื่นได้เนาะค่ะ ต่อให้ยุ่งได้มันก็จะมีผลกระทบต่อกายสังขารตัวเองอยู่แล้วค่ะ ผู้ใดที่เดินทางสายบุญสายนี้ก็น่าจะฮู้ดีเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องอากาศก็แปรเปลี่ยนแน่เนาะค่ะ ดูแลสุขภาพแน่เนาะค่ะพี่น้อง มันก็อากาศเย็นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าปกติแล้วอ่ามีนาเมษานี่มันสิร้อนเด้พี่น้อง แต่ว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะเย็น คุมื้อนี้จะเป็นเทพสามฤดูละข่อย เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เย็น อาจจะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันวัดต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนค่ะ ที่มารับชมคลิปเนาะค่ะ พี่น้องมาเบิ่งคลิปเจี๊ยบก็เหมือนว่าสนับสนุนค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากินค่าอยู่ข่อยในการเดินทางทำบุญล่ะพี่น้อง ถึงจะบ่มากแต่กะขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ที่ให้การสนสนับสนุนเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะ วันที่หนึ่งเมษาร่ำรวยค่ะซื้อเลขหยังก็ขอให้เขาขอให้ถืก ขอให้ถูกผลบุญที่เจี๊ยบได้เดินทางมื้อนี้หนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเบิดสุขุสุคนค่ะร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์วิทย์หนี้วิทย์สินค่ะ พี่น้องสาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ